สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินนะคะ ขนมจีนกันนะคะ นี่นะคะ วันนี้จะกินนะคะ ขนมจีน ขนมจีนเกือบ 1 โลได้นะคะ ทุกคนค่ะ หิวนะคะ มาจากทำงานนี้ทำงานสองที่ เดี๋ยวเราไปดูน้ำยากันเนาะ ว่าวันนี้แม่โมจะกินน้ำยาอะไรนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะ โมก็ได้ทำน้ำยาตีนไก่ น้ำยาตีนไก่ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลานั่นเองทุกคน ดู ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ อันนี้ก็คือเหลือจากเมื่อวานแล้วก็กินต่อ เพราะว่าเหลือแค่นิดเดียวเองอะ่ะ เดี๋ยวเราจะมาราดใส่ วันนี้นะคะ เรามีผัก เดี๋ยวเราจะกินกับผักอีตู่ด้วยเนาะ ผักอีตู่ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูเนาะ เดี๋ยวโมจะพาไปดูผักอีตู่ที่ปลูกเองนะคะ ในสวนผักเนาะ ผักอีตู่สวยงามมากเลยทุกคน ไม่มีเวลากิน ไม่รู้จะกินกับอะไรดีนะ อยากให้ทุกคนมาแบ่งไปกินมากๆเลยนะคะ เนาะ นี่นี่นี่ ตีนไก่ลูกชิ้นของเรา น่ากินไหมคะเพื่อนๆคะ มากินด้วยกันกับโมนะคะ นี่ วันนี้ขอจัดเต็ม จัดหนักหน่อยเนาะ เพราะว่าหิวมากเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกินกันในโรงผักเนาะ เพราะว่าโมผักอยู่ในโรงผักอะทุกคน ผักอยู่ในกรีนเฮาส์นั่นเองนะคะ น่ากินไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับแม่โมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ โมจะพามากิน นี่นะคะ ขนมจีนนะคะ ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาตีนไก่อีกแล้ว ตีนไก่ลูกชิ้น โอ้โห แดดแรงมากทุกคนวันนี้ แสบแยงตาแม่ไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะทุกคนคะ มีตีนไก่อยู่สองตีนเนาะ แล้วก็มีขนมจีนเกือบ 1 กิโล วันนี้เลิกงานมานะคะ ทุกคนนะคะ หิวมากๆเลยนะคะ วันนี้ผักก็จะมีนี่ เดี๋ยวอันนี้ ผักก็จะมีนะคะ มีผักชี ผักชีลาวนะคะ นิดหน่อย ผักชีลาว แล้วก็จะมีถั่วเนาะ ถั่วหั่นละ ถั่วฝักยาวนั่นเอง นี่ แล้วก็มีแตงนะคะ แตงก็หั่นแล้วด้วย แล้วก็อันนี้ก็เป็นกะหล่ำปลีนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โมจะพามาเพื่อนๆนะคะ มาตัดใบอะไรอะ แมงลักเหรอ ใบแมงลักหรือผักอีตู่นั่นเองเนาะ เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผักของแม่จะงามขนาดไหน นี่ปลูกในโรงผัก ตอนแรกก็ปลูกในบ้านเนาะ แล้วก็ย้ายเข้ามาในโรงผัก มันก็ยิ่งสวยยิ่งงามนะทุกคนค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะ ผักอีตู่ของโมนะคะ ทุกคนค่ะ สวยงามไหมคะ สวยงามเหมือนคนปลูกใช่ไหมล่ะ นี่นะคะ นี่ผักอีตู่นี่ได้เวลาตัดกินแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวโมทั้งหมดมีสามกระถางเนาะ นี้เป็นกระถางที่สองเนาะ นี่อันนี้ก็ตัดมาบ้างแล้วเนาะ ตัดออกบ้างแล้ว อันนี้ก็ควรตัดได้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะตัดอันนี้ นี่ สวยงามมากๆมองเห็นไหม มันต้องตัดนะทุกคนผักเนี่ย เพราะว่า ตัดมันจะได้แตกเนาะ ตัดไปเลยนะคะวันนี้ ตัดมากินกันเลย อุ้ยหอมมากเลยทุกคนค่ะหอมมากๆเลยนะ นี่ เดี๋ยวอีกกระถางหนึ่งจะเก็บไว้ให้พี่นะพี่สาวจะเก็บไว้ให้พี่ทอนจะตัดไว้พี่ทอน แล้วก็พี่อิ๋ว นี่ทุกคน นี่ ตัดให้หมดเลยเนาะทุกคนต้นเนี้ยให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ ไม่ได้ตัดเพราะว่าไม่รู้จะกินเมนูอะไรอะทุกคนค่ะ ตัดมากินให้หมดเลย ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ นี่นะคะได้มาแล้ว อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันหยิกๆเนาะใบเพราะว่า ต้นนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าตัดเดี๋ยวเขาก็แตกออกมาสวย เนาะ เอาแค่นี้พอ นี่ค่ะ ได้มา ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ นี่นะคะได้มาแล้วนะคะผักอีตูของเราเดี๋ยวเราก็จะทำการล้างในน้ำก่อนเมื่อกี้แม่ก็เอาน้ำมาด้วยเนาะ ล้างน้ำก่อนที่จะเอามากินเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยแล้วกันเนาะทุกคนค่ะหิวมากเลยค่ะ ทุกคนดู ฟินแน่ๆเลยนะคะวันนี้ น่ากินไหม ถาดเบิ่มเลยอ่ะเดี๋ยวจะใส่ผัก คือน้ำลายตามนี่ผักของเราเองนะทุกคนค่ะ หอม ชิมผักตัวเอง อร่อยทุกคนมันหอมอ่ะเนาะ นี่ ลืมหยิบกระดาษมา ลูกชิ้นค่ะ ผักขมมากทุกคน เอาใส่แกงเห็ดก็อร่อยเนาะ แซ่บ ถาดใหญ่จะขนาดนี้จะกินหมดอีกไหมเนาะ มีคนมาแอบมอง ฝรั่งแอบมอง อร่อย มีถั่วด้วยนะ กินตะเกียบไม่ถนัดนะทุกคน ฟิน ทำไมกล้องสั่นๆ แซ่บ อยู่เมืองนอกได้กินอะไรแบบนี้นะทุกคนเอ้ย บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองไทยเลยอะ ว่าปะ อร่อยจริงๆทุกคน วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดด แต่ก็แอบมีลมอยู่นะ น้ำยาป่ากับปลากระป๋องใส่กะทินิดนึง อร่อย ตอนทำน้ำยาไตปลาเดี๋ยวลองกินกับไตปลามั่งอร่อยเปล่าไม่รู้ทุกคนเคยกินไหม อร่อยทุกคน <coughs> ยอมรับ กินไม่หมดนะคะ อร่อยค่ะทุกคน <laughs> โอเค โอเคกับเพื่อนๆโมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะกินไม่หมดจริงๆนะคะ มันจานมาเริ่มเลยนะคะ เหลือแค่นี้เนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของโมนะคะ